น้องแมวอ่ะอดคิดถึงได้เหรอคะ
เอาจริงๆนะครับเวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยทุกๆวันผมจะต้องโทรหาคุณแม่ เพราะว่าเวลาที่ผมไม่อยู่ห้องที่คอนโดอย่างเงี้ยก็จะเป็นคุณแม่ที่เข้ามาดูน้องแมวที่ห้อง
อ๋อ นั่นน่ะสิ
เราก็จะคอหาคุณแม่ทุกคืนเลยครับว่าแบบเออน้องเป็นไงบ้างน้องทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ย ค่ะ อ่าฮะ เออดีนึกว่าเวลาเราไปทำงานหรือไปต่างประเทศ แน่นอนเป็นพี่อ๋อก็ <laughs> ยังไงก็ต้องคิดถึงเนาะคนเลี้ยงเป็นคนเลี้ยงสัตว์พี่แจ็คสันหวังหล่อมากไหมคะ
ใช่ครับใช่ หล่อหล่อมากครับ
จริงเหรอ
ถ้าถ้าเห็นในรูปก็คือผิวจะเป็น two-tone กับผมเลย ของผมจะออกน้ำตาลน้ำตาลไปเลยพอไปอยู่ข้างพี่แจ็ค
จริงเหรอ อ๋อด้วยความที่คุณแจ็คสันหวังขาวมาก
พี่แจ็คขาว ขาวมากครับผม
ใช่ไหมเอ
ใช่ครับผมแล้วก็
อก็ถือว่าเป็น moment ครั้งแรกใช่ปะ
ใช่แล้วแกก็น่ารักมากๆด้วยครับผมคือแบบ nice มากๆแบบ
อ่าฮะ
คือเป็นคนคุยเก่งมากๆชวนคุยเก่งมาก
ครับผม
friendly มากๆด้วยครับ ใครที่อยู่ทีมหน้าจอนะครับผมใครว่างงานหน้าก็อย่าลืมมาเจอกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับ
พี่ครับไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งวันคิดถึงไหม
<laughs> ตั้งหนึ่งวันนะครับ
คิดถึงไหม
คิดถึงครับคิดถึงทุกคนอยู่แล้วครับผม